สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม TheBeer_TH นะครับ แล้วก็ Meme Guns ที่จริงอ่ะผมอัดตอนที่เป็นซอมบี้ล่าสุดไปแล้วเนาะคือตอนเอาบอกแล้วกันตาประสาทผมอัดไปแล้วเล่นเล่นแล้วครับ แต่ว่า คือผมยังไม่มานั่งตัดต่อแต่ว่าเอา Meme Guns ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ผมเลยตั้งคิดอยู่ว่าเอ้ย Black Ops 7จะมาแล้ว ผมก็พยายามเก็บคอนเทนต์นะครับ ก็เลยมานั่งคิดว่าจะเอาปืนอะไรดี ก็โอเค ผมมาลงด้วยปืนนี้แล้วกันคือ ปืนอะไรวะ <laughs> อ่ะ LC 10 ผมนึกออกแล้ว คือปืนที่ ผมทุกคนเคยดูพวก content creator เล่นเขารู้ว่าปืนเนี้ย เป็นปืนที่แบบว่า TTK แม่งไม่ได้ดีเลย ถ้าไม่ใช้ Rapid Fire แต่กลายเป็นว่าปืนเนี้ย Rapid Fire แม่งโหดมาก เดี๋ยวเพราะว่าปืนเนี้ย TTK มันอะ เท่าที่ผมไปดูคนที่คำนวณอะ มันจะประมาณเท่า โมเดล L เลย นึกออกปะแต่โมเดล L อะยิงไกลกว่า แล้วจะเล่นปืนที่ทำไมในเมื่อ SMG มันยิงเท่า Assault Rifle ที่ยิงช้าๆกลายว่ามันเป็นปืนที่ TTK ช้าที่สุดในของ Assault Rifle เลยถ้าไม่มี Rapid Fire แต่พอ Rapid Fire มาปุ๊บ โอ้ พอกับซากเลยซอกไอตัวซอกที่มันถือ akimbo แต่ว่าถือครั้งเดียวนะ แล้วตอนนั้นเหมือนยังไม่ buff ตัว Rapid Fire ปืนอื่นหลังๆมา กลายว่าไอ้ปืนนี่แม่งโกงมากเลย ตอนที่มันเป็น Rapid Fire ที่บอกว่าเพราะว่า อ่ะผมให้ดู stat แบบไม่ใช้ muzzle รถนะ ผมลองให้ดู Rapid Fire ธรรมดา คุณว่านิ่งไหม เห็นปะดูเอาอีกรอบหนึ่ง ผมกดนิดเดียว แล้วผม เนี่ยนี่คือความโกงของไอตัว อะไร LC 10 ไม่ใช่โมเดล LC 10 นั่นแหละครับอ่ะผมมาดูของแต่ละกัน อันเนี้ยผมว่าทุกคนรู้แหละว่าใช้อะไร ผมจะใช้เป็น พอร์ตคอมเพลเทอร์เพราะว่าแม่งนิ่งอยู่แล้ว เอา first shot ดีกว่า สองเป็น Ranger Foregrip เอาวิ่ง หรือจะไอ้นี่ก็ได้ตัว G-Grip ก็ได้ เพราะว่ามันได้เรื่องแบบว่าใคร quick scope แล้วจังหวะที่มัน ยกเล็งมาเขาเรียก quick scope มามันจะยิงตรงขึ้น แต่ผมใช้เรื่อง Ranger ผมชอบ ต่อมาก็ Ammo Grip โอ้ เล่น SMG ยังไงต้องใช้ไอ้นี่อยู่ละอ่ะ ปกติ อ่ะสุดท้ายเป็น ผมแนะนำว่าเป็น3อย่างนะ จะบอกว่า4อย่างก็ได้นะแต่ผมว่า optic ผมคนเล่น SMG เขาไม่ใช้ optic อยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็ตัดไปได้แต่ใครอยากใส่ก็แล้วแต่ อันแรกเป็น Balance Stock เนาะ ได้ movement อะไรเนี่ย เห็นป่ะโยกไวด้วย 4.0 ตอน aim นี่ก็ได้ นะ นี่ก็ได้ หรือจะเป็นตัว magazine ก็ได้เป็นตัว ชุด mag ก็ได้ extended mag ก็ได้แต่สองผมว่าเยอะไปไม่ชอบเท่าไหร่ เห็นปะมันเล็งช้านะมันเล็ง 2.236 millisecond ถ้าใส่นี่ก็ นิดนึง สุดท้ายก็บาเรล อาจจะใช้เป็น reinforced ก็ได้ผมว่า reinforced ดีโอเคเลยระยะ30หรือจะเป็นนี้ก็ได้เป็นตัว long barrel ก็ได้หวังผลได้ดีแล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมยิงใกล้อยู่แล้วระยะมันเยอะอยู่แล้วผมใช้เป็น balanced stock อ่ะผมยิงให้ดู เห็นปะ เนี่ยผมยิงแบบผมยิงไม่กดนะอันนี้ผมยิงไม่กดดูนะนี่ผมยิงไม่กดนะ ยิงกดนะ5 นัด ดูระยะนี้ ผมไม่ได้กดเลยนะผมยิงอย่างเงี้ย คือนัดที่5เนี่ยขึ้นหัว ไปเนี่ยดูเนี่ย อันนี้ก็ ให้ดู loadout build ไว้แล้วคร่าวๆนะครับเดี๋ยวตัดไปที่ gameplay ผมไม่ได้เล่นนานละไม่รู้เอ็นบิมมันเล่นกูหรือเปล่า แม่งเอ้ยเกมหมา <laughs> เอาผมจะตัดไป gameplay แล้วกันนะครับ ชอบที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยว ไม่รู้ตอนต่อไปเป็นอะไรมีมกันก็ได้ซอมบี้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ว่างค่อยเล่นอ่ะ ไม่ <laughs> ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ช่วงนี้ครับโอเคผมไปก่อนนะครับ ไปละ เฮ้ย deathmatch deathmatch โอ้แจ็คพอตด้วย เจอด่านใหม่ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย แต่รู้ว่ามันเป็นด่านของภาคเก่าแต่เอามาย้อม skin ไม่รู้ว่าห้องไก่หรือเปล่า เอาเพิ่งเริ่มโอ้ เพิ่งเริ่ม
Team deathmatch.
แจ็คพอต
Weapons free, people. Lay some hate on 'em.
ไม่รู้ไหว
Damn it, we've lost the lead.
ยังไม่โดน ยังไม่โดน จะมั่วมากเลย ผมใส่ perk อะไรวะผมลืมดูแล้วผมใส่ perk อะไรวะ ไม่ได้เช็ค perk ด้วย เดี๋ยว ผมใส่นินจาด้วยวะ เออพวกแคมว่ะแล้วฝั่งเราแม่งไม่บุกด้วย เริ่มเหลือแล้ววะ โทษทีใส่ perk ผิดใส่ของผิดวายละกดล้อผิด เฮ้ยเฮียไม่ตายได้ไงวะเฮ้ย LC 10 nerf บอ ผมไม่ได้ตามมานานแต่ผมรู้สึกว่ามันยิงตายช้าหรือว่ากูคิดเองวะ แต่เข้าใจได้ว่า LC 10 ผมไม่ได้เล่นนานละ ไม่เคยเล่นนานเลยวะ ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ผมคาเสียงเครื่องสล็อตว่ะ ผมใส่นินจาด้วยว่ะเสียงไม่มีเลย
We got a rat. Someone find that fucking traitor.
จะเสือก โอ้ package burst ด้วยอ่ะ package burst เป็นที่อะไรวะ เป็นที่อะไรวะ ไม่เล่นนาน
We've taken control.
ไม่เล่นนานจัดผมแม่งเลย <laughs> เว้ย
Sev marking care package LZ.
You've fallen behind.
เฮ้ยยังไม่ตายได้เหรอวะ
Hostile UAV established overhead. There's a spy in our ranks. Watch your six. That's all. Enemy watchdog helo inbound. You gonna let a bunch of company assholes beat you? Fight back, damn it! Enemy scout pulse detected.
Deploying Archangel.
Enemy UAV inbound.
โอ้โห
RTB, Black Ops. We need to have a fucking conversation.
I am too old to be playing these fucking games.
What fun.